ผู้ทำการเก็บสิ่งส่งตรวจต้องแต่งกายตามมาตรฐาน PPE ซึ่งประกอบด้วย หมวกคลุมผม หน้ากาก N95 เฟซชิลด์ ถุงมือ และชุดคลุมกันน้ำ อธิบายขั้นตอนวิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจ ให้ผู้ที่รับการทดสอบเข้าใจ เพื่อให้ผู้รับการทดสอบคลายความกังวล ขั้นตอนแรกควรเริ่มจากการประมาณความลึกของส่วนหลังโพรงจมูกผู้ถูกทดสอบ ด้วยการใช้ด้ามของแท่งสวอบวัด โดยให้ปลายที่มีขนนุ่มอยู่บริเวณติ่งหน้ารูหู จากนั้นวัดระยะจนมาถึงช่องเปิดของรูจมูก โดยระวังอย่าให้ไม้ทดสอบสัมผัสกับบริเวณใบหน้า ใช้มือข้างที่ถนัดจับด้ามสวอบ ลักษณะเหมือนจับด้ามปากกา โดยตำแหน่งของปลายนิ้วของมือจะอยู่ที่ตำแหน่งของความลึกของส่วนหลังโพรงจมูกที่วัดได้ก่อนหน้านี้ เลือกช่องจมูกในข้างที่ผู้ถูกทดสอบหายใจได้โล่งกว่าในการทดสอบอุปกรณ์ เพื่อลดโอกาสการบาดเจ็บจากภาวะโพรงจมูกแคบจากสาเหตุต่างๆ จัดให้ศีรษะของผู้ถูกทดสอบให้ตั้งตรงอยู่ในท่าปกติ ไม่จำเป็นต้องแหงนศีรษะขึ้น หรือก้มศีรษะลง จากนั้นบอกให้ผู้ทดสอบ หายใจออก แล้วหายใจเข้าจนสุด จากนั้นกั้นหายใจ สอดปลายด้ามสวอบผ่านรูจมูก เข้าไปในโพรงจมูก โดยให้ลำของอุปกรณ์อยู่ระหว่างพื้นของจมูก และผนังคั่นกลางจมูก สอดปลายด้ามสวอบผ่านรูจมูก โดยให้ลำของอุปกรณ์อยู่ในแนวขนานกับพื้นจมูก เมื่อรู้สึกถึงแรงต้านให้หยุด จากนั้นให้หมุนด้ามสวอบประมาณ 3-5 รอบด้วยความนิ่มนวล วิดีโอแสดงการส่องกล้องขณะทำการสวอบ สอดปลายด้ามสวอบผ่านรูจมูก โดยให้ลำของอุปกรณ์อยู่ระหว่างพื้นของจมูกและผนังกั้นกลางจมูก ในแนวขนานกับพื้นจมูก เมื่อรู้สึกถึงแรงต้านให้หยุด จะได้ตำแหน่งที่เหมาะสมคือบริเวณผนังหลังโพรงจมูก จากนั้นให้หมุนด้ามสวอบประมาณ 3-5 รอบ ระวังอย่าให้แนวของปลายด้ามสวอบขนานกับสันจมูกหรือทแยงขึ้น เนื่องจากอาจทำให้มีการบาดเจ็บของฐานสมองได้ ดึงด้ามสวอบออกจากโพรงจมูก แล้วใส่ลงในหลอดเก็บตัวอย่าง